พอคุยเรื่องถึงเรื่องค่าเงินปุ๊บนะครับ ต่อจากประเทศไทยก็เลยมาเรื่องประเด็นร้อนแรงกันเลยทันที ก็คือค่าเงินที่เมื่อวานเนี่ยสดๆร้อนๆนะครับผันผวนเยอะมาก ภาพนี้เป็นภาพระยะสั้นนะครับ คือในระหว่างวันเนี่ยมีขึ้นไปทะลุตอบตัวกรอบ 160 แล้วก็ถูก ซื้อแรงมากอยู่ๆแข็งลงไปที่
ครับ
155 154 ดูเหมือนมีแรงสู้อ่อนลงไปอีกนิดนึง แข็งไปใหม่ แล้วก็ขึ้นมาอ่อนอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งขึ้นมาบ้างแล้ว ตอนนี้ก็ค้างอยู่ที่ประมาณ 156 นะครับวันนี้
ครับ คือต้องบอกก่อนใครที่เทรดตลาดค่าเงินตราอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือการที่จะผันผวนแบบนี้เนี่ย อันนี้กรอบประมาณ 3-4% แล้วนะคุณทัศน์ ค่าเงินปกติผันผวนวันหนึ่งไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ถือว่าผันผวนมากๆนะครับ
ก็เลยเกิดเสียงกันมาครับว่า เอ๊ะ ภาครัฐเขาเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่านะสรุปหรือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้จะลองเอาข้อมูลเท่าที่มีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมาเล่ากันฟังนะครับ ตะกี้ภาพระยะสั้นเนี่ยมาดูระยะยาวหน่อยนะครับ คือมันเป็นเลเวลที่ค่อนข้างสำคัญมากเหมือนกันนะ คือ 160 เนี่ยอย่างที่บอกไม่เห็นมา 30 กว่าปีละ 34-35 ปีแล้ว ย้อนกลับไปเส้นสีขาวนะครับ ย้อนกลับไปไกลๆเลยเนี่ยคือยุค 80 70 เลยเนี่ยคือยุคก่อนสิ่งที่จะ ยุคก่อนที่จะมีสิ่งที่เรียกว่า Plaza Accord นะครับ ข้อตกลง Plaza Accord ระหว่างประเทศที่เขา เรียกได้ว่ากดให้ค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลงมานะครับ แต่จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นเลยเนี่ย ค่าเงินเยนเนี่ยเคยอยู่สัก 200-300 เยนต่อดอลลาร์นะครับ ในขณะที่สี ฟ้านะครับ ค่าเงินยูโร จริงอันนี้เขาทำตัวดัชนีเขามีเหมือนกับคำนวณเทียบแล้วก็ย้อนเวลาเพิ่มเวลาไปให้เหมือนกัน แต่จริงค่าเงินยูโรเนี่ยมันเพิ่งมีแค่ประมาณ 20 กว่าปีนะครับ แล้วก็เลเวลเมื่อวานเนี่ยที่มันขึ้นไปถึงประมาณ 170 เยนต่อยูโรเนี่ยถือว่าเป็นการอ่อนค่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับ เทียบกับเงินยูโร ทีนี้เนี่ย ก็เลยมีนักข่าวญี่ปุ่นครับก็ไปถามทันที ถามคุณคันดะนะครับเป็น รัฐมนตรีช่วยการคลัง ซึ่งเป็นผู้ดูแลค่าเงินของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ คือญี่ปุ่นเนี่ย เรื่องของค่าเงินเนี่ยจะต่างจากประเทศอื่นๆนิดหนึ่งนะครับ คือประเทศอื่นๆเนี่ยคนที่ดูแลเรื่องเสถียรภาพของค่าเงินเนี่ยมักจะเป็นธนาคารกลาง อย่างไทยก็เป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่มักจะพูดถึงเรื่องเสถียรภาพตรงนี้ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยคนดูเนี่ยจะเป็น รัฐบาลนะครับ คือทางฝั่งของกระทรวงการคลัง ซึ่งเนี่ยแหละก็มักจะมีคนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องค่าเงินบ่อยๆนะก็มักจะมี2คนนะครับ อย่างคุณคันดะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยที่ดูแลเรื่องค่าเงินโดยเฉพาะกับคุณชุนิจิที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ นักข่าวเขาก็ไปถามนะครับว่าเฮ้ยสรุปคุณได้แทรกแซงหรือยังครับ เขาก็ตอบสั้นๆครับ no comment ไม่ช่วยอะไรเลยครับก็ว่าแบบเขาเป็นอย่างงี้นะครับคือครั้งก่อนที่แทรกแซงเนี่ยตอนตุลาคม 2022 นะครับก็มีคนไปถามเขาก็บอกประมาณนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่าคุณรอดูข้อมูลหลังจากนี้เอาแล้วกันนะครับในขณะที่ทางฝั่งเอกชนเนี่ย ก็มี คนไปพยายามขุดคุ้ยไปสอบถามทางฝั่งต่างๆนะครับพวกฝั่ง dealer เองหรือฝั่งโบรกเกอร์เนี่ยว่าเอ๊ะมันมีการเคลื่อนไหวรุนแรงขนาดเนี้ยมันเกิดการคือถ้ามันมีออร์เดอร์มาจากทาง BOJ เนี่ยคือภาครัฐเนี่ยเป็นคนตัดสินใจครับญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าคนที่ลงมือทำเนี่ยคือ BOJ
อืม
เขาบอกว่าถ้ามันมีออร์เดอร์อะไรแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นหรือยังแล้วก็ มันมีฝั่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าไม่ดูเหมือนยังไม่มีออร์เดอร์ที่มันมาจาก BOJ นะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยบางเจ้าเนี่ยอย่างทางโนมูระที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็บอกว่าน่าจะใช่แบบการความผันผวนแล้วก็จากวิเคราะห์จากข้อมูลต่างๆเมื่อวานเนี่ยน่าจะเกิดการแทรกแซงเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ
แต่อันนี้ก็สรุปไม่ได้จะสรุปได้จริงๆเนี่ยต้องรอสักประมาณเดือนหนึ่งครับ
ก็คือจะเป็นตัวเลขไอ้ตัวforeign reserve ของธนาคารกลาง
จะมีตัวเลขของทาง MOF คือ Monetary ของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรายงานแต่มันจะ delay ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับพอเขารายงานออกมาเนี่ยแหละเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเดือนที่ผ่านมามันเกิดไอ้ตรงนี้ขึ้นนี่นาครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้แต่เดากันไปก่อนนะครับก็
แต่ผมว่า มันค่อนข้างจะขู่คนขา long อยู่เหมือนกันคือเหมือน long squeeze เลยนะครับแตะ160ปุ๊บแบบนี้นี่ใครไป short เยนหรือก็คือ long ดอลลาร์นะครับอันนี้ที่ทางมันคืออันนี้นะครับ
อา คน
ก็
ที่ short เยนแล้วกันครับ
short เยนดีกว่าเข้าใจง่ายกว่า short เยนเนี่ยคือโดน squeeze เละเลยนะครับคุณนัท
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวจริงๆจะมีพูดสไลด์ต่อไปเหมือนกันแต่อันนี้เนี่ยจะเอาให้ดูก่อนครับว่าแล้วครั้งก่อนๆเนี่ยที่เขาแทรกแซงจริงเนี่ยคือ level ที่สักประมาณตัวสีแดงนะครับที่145 150แล้วก็152นะครับตอนนั้นเนี่ยพอแทรกแซงเนี่ยเขาก็กดลงไปเนี่ยคือ เอาถ้าดูระดับเนี่ยเอาทันทีในวันนั้นเนี่ยเยนมันจะแข็งค่าขึ้นประมาณ5เยนต่อดอลลาร์ครับเมื่อวานก็เท่าๆกันเลยนะครับที่จากประมาณ160ไป155 154ประมาณนั้นเลยก็คือประมาณ5เยนบางคนเขาก็เลยแทงนะว่าเฮ้ย move มันอยู่ในระดับที่สอดคล้องกันนะกับการแทรกแซงครั้งก่อนดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าต้องบอกว่าการแทรกแซงของภาครัฐเนี่ย มันอาจจะแค่ช่วยตลาดได้ชั่วคราวนะครับถ้าตราบใดที่ปัจจัยพื้นฐานระหว่างประเทศมันยังไม่ได้เปลี่ยนไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยหลังจากนั้นผ่านไปสัก2อาทิตย์เดือนหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลับไปอยู่ตรงจุดที่มันควรจะอยู่ที่ปัจจัยพื้นฐานมันบอกนะครับ
เหมือนครั้งที่แล้ว intervene ไปสุดท้ายก็เหมือนก็ทะลุอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าก็ช่วยเหมือนกับช่วยยื้อเวลาได้เป็นปีเหมือนกันครับก็คืออย่างเนี่ยตอนที่145เนี่ยซื้อทีก็ลงไป140สักพักกลับมา145ก็จริงแต่ตอนที่ได้ผลจริงๆเนี่ยคือตอนที่ประมาณ151 152ที่เราเห็นมันแข็งปุ๊บแล้วก็ทำท่าเหมือนจะอ่อนแล้วแต่สักพักเนี่ยไม่ต้องทำอะไรตลาดก็เหมือนกับ มีเป็น level แนวรับในเชิงจิตวิทยาของตลาดไปแล้วนะครับตลาดก็เลยไม่ได้ปล่อยให้มันอ่อนไปณจุดนั้นอีกแล้วก็ซื้อเวลามาได้เนี่ยประมาณปีกว่าๆจนกว่ามันจะเบรกมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีคน ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับว่า ทางภาครัฐญี่ปุ่นเนี่ยการจะตัดสินใจเข้ามาแทรกแซงหรือไม่เนี่ยเขาไม่อย่าไปโฟกัสที่ level ตรงค่าแลกเปลี่ยนตรงๆมากครับอย่าไปโฟกัสที่แบบ150 155 160มากเขาบอกว่าให้ดูความผันผวนในแล้วแต่ระยะเวลาหนึ่งมากกว่าเช่นแบบ มันเยนไม่ควรอ่อนค่ามากกว่า10เยนในระยะเวลา1เดือนเป็นต้น ประมาณนั้นครับก็คือแบบอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่มันเกิน160เนี่ยมันทำให้เยนมันอ่อนเกิน10เยนในระยะเวลาไม่เกิน1เดือนนะครับ
คือจริงๆต้นปีถ้าจำไม่ผิดเยนมัน US ดอลลาร์เยนเนี่ยมัน 142.7 นะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ครับ
นี่มันมา 160 มันอ่อนเร็วมากครับคุณนะ
จริงๆ140ไป150เนี่ยนานมากนะครับเป็น2เดือน3เดือนได้แต่ไอ้150พอหลุด152ปุ๊บเนี่ยมา160เนี่ย
เร็ว
น่า2อาทิตย์ได้ครับเนี่ยก็เลยจะบอกว่าบางทีเนี่ยจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ต้องการควบคุมให้มันอยู่ในระดับใดระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามในโลกไม่ว่าแม้แต่สหรัฐเองก็ตามเนี่ยเขาไม่สามารถสู้กับแรงของตลาดได้นะครับ ตลาดเนี่ยมันเหมือนกับน้ำที่เป็นแบบแม่น้ำไหลมาครับธนาคารกลางประเทศใดประเทศเดียวเนี่ยเหมือนกับแค่แบบเอาไม้อันหนึ่งอะไปกั้นนะครับคือมันหยุดได้แค่ชั่วคราวเรื่องของวันเรื่องของความผันผวนสูงเกินไปวันหนึ่ง2วันเนี่ยเขาทำได้แต่ว่าตัวแนวโน้มที่เป็นระยะยาวจริงๆเนี่ยมันอยู่กับปัจจัยพื้นฐานมากกว่านะครับ
แต่อย่างน้อยผมว่าสั้นๆเนี่ยมันก็เกิด
อืม
psychological barrier ตรง 160 นะ เพราะว่ามันพรวดเดียวเลยนะครับขึ้นไปตรงนั้นก็อาจจะดูเป็นแนวต้านนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครที่เทรดตัวค่าเงินนะครับ แล้วก็แถมเรื่อง ความรู้นิดนึงแล้วกันปกติเวลามีการแทรกแซงครับคุณทัศน์มันจะมี 2 แบบนะมันจะมีแบบUnsterilized ก็ถ้าแปลตรงๆก็คือแบบแทรกแซงโดยไม่ค่อยสะอาดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ
อืม
ขายดอลลาร์แล้วก็ซื้อเยนนะครับ การที่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ money supply ลดลงนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยจากที่อยู่ในระบบนะครับมันโดนดึงเข้ามาอยู่ในเป็นเงินสำรองนะครับ
อืม
อันนี้มันก็จะไปย้อนแย้งกับสิ่งที่รัฐพยายามจะ ทำให้เงินเฟ้อมันขึ้นนะครับผม แต่มันมีอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
ก็คือเขาเรียกเป็น sterilized FX intervention นะครับ ก็คือทำให้มันสะอาด ก็คือเวลาที่เราแทรกแซงค่าเงินนะครับ ขายดอลลาร์ซื้อเยนเนี่ย วิธีแก้ก็คือต้องไปซื้อบอนด์จากธนาคารพาณิชย์นะครับ
ใช่
พอซื้อบอนด์จากธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันก็จะเป็นการ เอา money supply เนี่ยกลับเข้าไปในระบบนะครับ มันก็จะแก้ปัญหาเรื่อง
อืม
money supply ที่ลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นแถมเรื่องความรู้เกี่ยวกับตลาดตราสารการเงินแล้วกันครับ
ครับก็ดีมากครับ แล้วก็ตะเกียพูดถึงเรื่องปัจจัยระยะสั้นไปแล้วนะครับที่บอกว่าโอ้โฮผันผวนแล้วก็มีการแทรกเหมือนจะมีการแทรกแซงให้แบบมันวิ่งลงมาอยู่ที่กรอบที่ประมาณ155อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของแรงเก็งกำไรด้วยที่มันดันเยนให้มันอ่อนค่าเร็วขนาดนี้นะครับจะเห็นว่าตัวโซนที่เป็นสีเทาเนี่ยก็คือ สีเทาเนี่ยคือสัญญา short ตัว Japanese Yen นะครับล่าสุดคือมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันอยู่สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับแล้วมันก็ยังขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อย
คือเส้นประนี่คือ
ๆเน็ต
ลงอยู่มาด้านล่างคือ net short
ใช่ครับเส้นประนี่คือเน็ตคือเอาเนี่ยลองลบกับตัว short แล้วนะครับก็จะเห็นมันมาเป็นอย่างงี้แล้วก็เลยแต่จริงๆข้อมูลอันเนี้ยมันเป็นรายสัปดาห์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันมีผมเพิ่งดึงมาเมื่อเช้ามันเพิ่งมีข้อมูลถึงแค่ประมาณเมื่อวันที่23ดังนั้นเนี่ยไอ้ความผันผวนที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยทำไมถึงมีส่วนหนึ่งมีบางเจ้าเนี่ยเขามองว่ามันอาจจะเป็นความผันผวนที่เกิดขึ้นเองในตลาดนะครับเพราะว่า คน short มันเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้สมมุติภาครัฐไม่ได้แทรกแซงอะแต่ว่าสมมุติมันมีแรงซื้อเด้งเข้ามาแล้วเยนมันแข็งขึ้นสักประมาณ2เยนเนี่ย คนที่ short ไว้เยอะขนาดเนี้ยมันก็จะมีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ถูกบังคับปิดก็คือเกิด short squeeze แล้วมันก็เลย
squeeze ไปเรื่อยๆเลย
ใช่มันก็เลยแบบเรื่อยๆจากตอนแรกที่แบบมันอาจจะแค่แข็งแค่2เยนแหละแต่ว่าไปๆมาๆเนี่ยไอ้พวกสัญญา short ไว้เนี่ยมันถูกปิดปิดปิดก็คือต้องมีการซื้อเยนคืนนะครับมันก็เลยแข็งไป3เยน4เยน5เยนทันทีนะครับก็เดี๋ยวอันเนี้ยก็รอมาอัปเดตดูกันนะครับว่าแล้วผ่านเมื่อวานไปเนี่ยตัวสัญญา short เนี่ยผมเดานะสีเทาเนี่ยน่าจะมีหักหัวขึ้นบ้างแหละน่าจะมีเห็นว่าตัวสัญญา short มันต้องถูกล้างไปบ้างนะครับมันก็เหมือนเป็นการเตือนแหละว่าอย่ามั่นใจในทิศทางเดียวไปมากนักนะครับ แล้วก็ต่อเรื่องปัจจัยระยะยาวบ้างนะครับยังไม่จบกับเรื่องเยนก็ มันดูผมว่าเรื่องนี้มันเริ่มดูบังเอิญแปลกๆแล้วกันเพราะว่า มีข่าวมานะครับจากทางนิเกอิบอกว่าเดี๋ยวทางนายกญี่ปุ่นแล้วก็ตัวแทนจาก บริษัทใหญ่ๆของญี่ปุ่นเนี่ย50บริษัทเลยนะครับเดี๋ยววันที่2-6พฤษภาคมนี้เขาจะไป เยี่ยมประเทศทางอเมริกาใต้ครับ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงดู บังเอิญแปลกๆนะเพราะว่า ตอนเราหยุดสงกรานต์กันไปเนี่ยประมาณวันที่ 10-15 เมษายนเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาเพิ่งไปอเมริกามาพอดีนะครับทั้งนายกทั้งรมต.คลังแล้วก็ทั้งคุณอุเอดะเนี่ย ผู้ว่า BOJ เองเนี่ยก็ไปเยือนอเมริกามาครับมันก็เลยดูว่าไปทางอเมริกาเหนือเนี่ยก็คือสหรัฐเนี่ยเสร็จแล้วกลับมาไม่ถึงเดือนไปทางอเมริกาใต้ต่อนะครับทางบลูมเบิร์กเนี่ยเขาเดาว่าน่าจะมีการไปคุยเรื่องของ Energy Pact คือเรื่องของสัญญาความร่วมมือเกี่ยวกับด้านพลังงานมาก กับระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกาใต้มากขึ้นครับทีนี้เนี่ยก็เลยหลังๆเนี่ยเลยเริ่มมีเสียงจากอีกทางนึงมาเหมือนกันนะครับที่เหมือนกับทางพวกเราเนี่ยคุยกันเหมือนกันว่าภาครัฐญี่ปุ่นเนี่ยควรจะเข้ามาแทรกแซงให้เยนมันไม่อ่อนค่าเร็วเกินไปแต่ว่ามันก็มีเรียกว่าเป็น คือพอมันอ่อนมาขนาดเนี้ยผมก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เรา mindset เราผิดไปตั้งแต่แรกหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้อยาก ให้แทรกแซงให้มันแข็งค่าขึ้นนะครับอย่างที่บอกเขาอาจจะแค่อยากจะป้องกันความผันผวนไม่ให้มันมากเกินไปแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากให้มันหยุดอ่อนหรือเปล่าแต่ว่าอ่อนไปอย่างช้าๆนานๆนะเพราะว่าถ้าวิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ย เงินเยนอ่อนเนี่ยมันเน็ตๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเป็นผลดีกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเอาปัจจัยเรื่องของ geopolitics มาคุยแล้วกัน คือถ้าถามผมเนี่ย10 ปีเนี้ยนับจากวันนี้ไป10 ปีเนี่ย ว่าปัจจัยอะไรเนี่ยน่าจะใหญ่ที่สุดในเรื่องของตลาดทุนเรื่องของธีมของการลงทุนนะผมว่าเรื่องของ geopolitics เรื่องของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ คือถ้ายาวกว่านั้นเนี่ย10 20-30 ปีเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของการเติบโตเรื่องของประชากรโลกเรื่องของ AI เรื่องของเทคโนโลยีแล้วแต่ถ้าเอาแค่สัก 5-10 ปีเนี่ยผมว่าเรื่องของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ที่มันกำลังเปลี่ยนไปเนี่ยน่าจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวยังไงกับเยนตรงนี้นะครับ คือ ญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยเขารู้ตัวนะครับว่าเขามีความสัมพันธ์มีความสำคัญนะครับ importance กับสหรัฐมากเป็นพิเศษ เพราะอะไรนะ เพราะว่าอย่างที่บอก จีนเนี่ยหลังๆเนี่ยทางทะเลจีนใต้เนี่ยเขามีความ aggressive ก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของสหรัฐที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยที่มีกองทัพใหญ่ที่สุด มีในฐานะการเงินที่ดีที่สุดเนี่ยก็ไม่พ้นญี่ปุ่นที่มีความพร้อมที่สุดที่จะเป็นตัวด่านกั้นเป็นตัวหน้าฉากในการรับมือจีนในถ้าหากเกิดเหตุอะไรขึ้นในพื้นที่ทะเลตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยญี่ปุ่นบินไปคุยกับอเมริกามาเนี่ยเขาคุยอะไรกันครับ เป็นไปได้ไหมครับตั้งสมมุติฐานเฉยเป็นไปได้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ against หรือต่อต้านที่จะทำให้ค่าเงินเยนมันอ่อน เพราะว่าถ้าสมมุติเงินเยนมันอ่อนในระยะยาวนะครับ มันก็ทำให้ competitiveness หรือความสามารถในการ แข่งขันของการส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ เทียบกับประเทศจีน เพราะอย่างที่บอกไปเนี่ยจีนเนี่ยหลักๆได้เปรียบญี่ปุ่นเรื่องอะไรนะครับ ต้นทุนสินค้าครับ เพราะว่าจีนเนี่ย นำเข้าพลังงานนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านจากเวเนซุเอลาเนี่ยได้ แล้วนำเข้าในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดโลกด้วยนะครับเขามีdiscount เยอะเลยแหละเป็น 10 20 30%เลยแหละ ดังนั้นต้นทุนการนำเข้าพลังงานจีนเนี่ยถูกกว่าญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็การนำเข้าบางส่วนเนี่ยหลังๆเนี่ย เริ่มมาใช้เงินหยวนหรือเงินตัวเองที่มี power control อยู่ได้เนี่ย ก็ยิ่งมีจุดแข็งตรงนี้ใหญ่ขึ้นไปอีก ในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ทำถูกต้องแล้วกัน เรียกว่าเป็นประเทศที่อยู่ในครรลองชอบธรรมของตลาดโลก ก็คือต้องไปซื้อของราคาที่มันเป็นราคาตลาดโลก แล้วก็ต้องใช้เงินดอลลาร์ ยิ่งหลังๆเนี่ยค่าเงินเยนอ่อน ต้นทุนในการที่จะไปแลกดอลลาร์เพื่อซื้อพลังงานเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งแพงขึ้นครับแต่ในขณะเดียวกันเยนอ่อนเนี่ยขายของดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าสมมุติบินไปคุยกับอเมริกาใต้ตอนนี้อาจจะมีเริ่มมีการเจรจาบางอย่างหรือเปล่า เช่นว่า ซื้อของบางอย่างได้ด้วยเงินเยน อันนี้เนี่ยจะเป็นการปิดจุดอ่อนที่ใหญ่มากของญี่ปุ่นนะครับ หรือซื้อไม่ได้แต่ว่ามีส่วนลดอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยคือธีมของ normalization ที่เราบอกว่า BOJ เนี่ยกำลังค่อยๆเริ่มขึ้นดอกเบี้ยนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าต้นทุนการเงินของประเทศเขาเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่า bond yield มันเพิ่มขึ้น แล้วญี่ปุ่นเนี่ยหนี้รัฐบาลเนี่ยสูงที่สุดในโลก คือคนเขายังคุยกันอยู่ จนถึงณวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าประเทศที่หนี้ 260% ของ GDP เนี่ย พอต้นทุนคือ interest มันขึ้นเนี่ย จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายหนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเงินเยนอ่อนเนี่ยหมายถึงในระยะยาวสัก10ปีเนี่ยเขาส่งออกของได้มากขึ้น แล้วปริมาณก็เยอะขึ้น แล้วราคาที่ได้มาเนี่ยคือพอแปลงกลับเป็นเงินเยนเนี่ยเฮ้ยเงินเยนมันก็เยอะขึ้น รายได้เยอะขึ้น มันก็เป็นผลดีกับตัวประเทศญี่ปุ่นโดยรวมหรือเปล่าที่หนี้เขาใหญ่ อย่างที่คุณไบร์ทบอกไปตะกี้ครับ ส่วนของหนี้หารกับ GDP เนี่ย พอส่งออกเยอะๆขึ้น แล้วแปลงกลับมาเป็นเยนเนี่ย สมมติแต่ก่อนเยนมัน100ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติเยนมัน160ต่อไปถ้าเยนมัน200เนี่ย ขายของแค่ครึ่งนึง เมื่อเทียบกับ10ปีที่แล้วเนี่ย แต่ได้เหมือนกับได้ GDP ขึ้นมาเท่านึงเลยหรือเปล่า
อืม
อันนี้มันก็เรียกว่าเป็นอีกมุมมองนึงว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ต่อต้านการอ่อนค่าของเยนมากนักนะครับ แต่ว่าเขาต่อต้านความผันผวนมากกว่าที่มันอ่อนเร็วเกินไป มันส่งผลลบรุนแรงนะครับ มันแบบหลักๆเลยก็การนำเข้าเนี่ยมันปรับตัวยากนะ เพราะญี่ปุ่นเนี่ยนำเข้าพลังงานนำเข้าวัตถุดิบเนี่ยเกือบทั้งหมด เขาเป็นประเทศเล็กนะ เป็นประเทศพื้นที่ขนาดเล็กนะครับ